เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่านี่เป็นการเลี่ยง ที่จะไม่ให้มันเป็นกฎหมายการเงิน ส่วนประเด็นที่บอกว่าพรบนิรโทษกรรมฉบับนี้มีการผ่านคณะกรรมาธิการสามสิบห้าคณะแล้วไม่จริง ผมเป็นประธานกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ และมันไม่เคยถูกวินิจฉัยครับ กฎหมายที่เคยถูกวินิจฉัยคือ
ท่านอรรถวิทย์ครับสักครู่ครับ ไม่ไม่มีผู้ประท้วง ผมผมเข้าใจคืออย่างนี้ท่านอรรถวิทย์ มี มีคนคืออย่างนี้ท่านอรรถวิทย์ครับมันมี คือคืออย่างนี้ ไม่ไม่ใช่ฮะท่านท่านจุติ เมื่อมีคนยกมือประท้วงเนี่ยก็ต้องฟังนิดหนึ่งฮะ ว่าเดี๋ยวผมก็ผิดข้อบังคับเอาเชิญฮะสั้นๆ
ข้อมูลที่เขาไม่เคยได้ยินครับท่านประธาน ผมเรียนว่า
ไม่ฮะชีวิตผมต้องให้ผมฟังเขาประท้วงเรื่องอะไรเดี๋ยวผมก็จะโดนอีกเรื่องอะไรฮะ ท่านคนเดียวที่ครับท่านประท้วงทีละสามท่านผมไม่อยากให้พูด คนเดียวฮะคนเดียวฮะ
ท่านประธานที่เคารพกับผมพีรพันธ์
คนเดียวฮะ
พานุสุขสมาชิกสภา
ท่านชาวลิตนั่งลงก่อนนะท่านทีละท่านนะผมผมไม่อยากทั้งสามท่านแม่เชิญนะ
ยโสธร เนื่องจากท่านผู้อภิปราย พูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า ร่างพระราชบัญญัติ นิรโทษกรรมเป็นกฎหมายการเงินแล้วท่านนายกรัฐมนตรี ไม่ ลงนาม ผมเคยพูดในที่นี้หลายครั้ง
ท่านท่าน เอางี้ฮะอย่าตะโกนนะใจเย็น ใจเย็นนะ ท่าน ท่านท่านประท้วงข้อบังคับข้อไหนยังไงฮะจะได้
ข้อหกสิบเอ็ดท่านประธานครับ
เชิญครับเชิญฮะ
อยู่ในประเด็นครับ คือท่านพูดบอกว่าเป็นกฎหมายการเงิน ผมก็บอกว่าเป็นความเห็นของท่านอรรถวิทย์คนเดียว
คืออย่างนี้ให้ให้เขาประท้วงให้ผมฟังก่อนเนี่ย เพราะผมยังไม่ได้ฟังเลย เขาเพื่อนเปิดพูดกฎหมายการเงินผมยังไม่รู้ว่าต่อต่อจากนี้เขาจะตอบว่าไงผมยังให้ฟังนิดนึงนั่งก่อนฮะ ให้ให้ฟังทุกฝ่ายใจเย็นนะใจเย็นใจเย็น ที่ผ่านมาทั้งวันก็ดีอยู่แล้วฮะ บรรยากาศดีเชิญครับ ดรพีรพันธ์เชิญนะ
คือท่านอภิปรายว่าเป็นกฎหมายการเงินแล้วนายกรัฐมนตรีไม่ยอมลงนามรับรองซึ่งไม่จริง ก็ประท้วงว่าท่านบอกว่าเป็นกฎหมายการเงินไงผมบอกว่าไม่ได้ จะเป็นหรือไม่เป็นกฎหมายการเงินข้อบังคับนอกจากรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสามว่าไปแล้วท่านอ่านดูนะครับ ก็พูดกันอย่างนี้หลายครั้งแล้ว แล้วข้อหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คนที่บอกเป็นหรือไม่เป็นกฎหมายการเงินก็คือท่านคือประธานสภาครับ ไม่ใช่อรรถวิทย์ ไม่ใช่ผม ก็เขียนไว้อย่างนี้ เพราะฉะนั้นในเมื่อประธานสภาบอกไม่เป็นกฎหมายการเงินผู้เสนอก็ไม่ได้คัดค้านก็ไม่เป็นการเงิน เมื่อกี้ท่านบอกว่าระหว่างแก้ มีการแก้จนเป็นกฎหมายการเงินก็เขาก็บอกแล้วให้ประธานกรรมาธิการสามสิบห้าคณะไปพิจารณาว่ามันเป็นหรือไม่เป็น มันไม่มี
เอาละครับท่านท่านพีรพันธ์ครับแล้วผมจะวินิจฉัย ท่านท่านชวลิตทีละท่านนี่ครับให้ผมวินิจฉัยท่านดรพีรพันธ์ คืออย่างนี้นะครับตอนนี้ฝ่ายค้านกำลังยื่นอภิปรายไม่วางใจท่านนายก ฝ่ายค้านกล่าวหา ท่านนายกอยู่นะครับให้เขากล่าวหา เดี๋ยวเนี่ยพาดพิงไปกระทรวงไหนหน่วยงานไหนเนี่ย ก็ให้สิทธิ์เขาตอบ นะครับ ที่จริงไม่จริงเนี่ยประธานจะไปบอกว่าท่านฝ่ายค้านให้พูดเท็จพูดจริงเนี่ย ประธานพูดไม่ได้นะเดี๋ยวจะให้ ฝั่งเนี้ยพาดพิงไปถึงกรมกองกระทรวงไหนเนี่ยให้เขาตอบเพราะฉะนั้นผมว่าเข้าใจนะครับว่าพอประท้วงงี้มันไม่ได้ฮะเพิ่งเพิ่งผ่านไปสามสี่ท่านเนี่ยมันอภิปรายไม่ได้ ถ้าเจ้าฤทธิ์ประท้วงประเด็นเดียวนี้เปล่าถ้าประเด็นนี้ผมไม่อนุญาต
ท่านประธานครับ ผมจะขออนุญาตใช้สิทธิพาดพิง แต่จะพาดพิงจะให้อภิปรายตอนนี้หรือหลังคุณอรรถวิทย์อภิปรายจบก็ได้
เดี๋ยวเอาหลังเอาหลังท่านนั่งลงเชิญท่านอรรถวิทย์ครับ
ท่านประธานที่เคารพครับกับผมอรรถวิทย์ สุวรรณภักดี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครประชาธิปัตย์ สี่หมื่นหกพัน ล้าน ท่านนายกยิ่งลักษณ์มีส่วนได้เสีย เก้าร้อยแปดสิบสอง ล้านยังไม่รวมดอกเบี้ยที่จะต้องได้เงินคืน ท่านประธานครับกฎหมายฉบับนี้ท่านนายกพยายามหลีกเลี่ยง เพื่อไม่ให้เป็นกฎหมายการเงิน เพราะถ้าเป็นกฎหมายการเงินท่านต้องเซ็นอนุมัติและเมื่อเซ็นอนุมัติท่านนายกยิ่งลักษณ์จะผิดรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสองเรื่องผลประโยชน์ขัดกันทันที ประเด็นที่ต้องพิจารณาว่าเป็นกฎหมายการเงินหรือไม่เมื่อสักครู่มีคนขึ้นมาพูดครับว่ากรรมาธิการสามสิบห้าคณะได้วินิจฉัยแล้วไม่จริง และเป็นการพูดเท็จ กรรมาธิการสามสิบห้าคณะนั้นได้มีการวินิจฉัยว่าเป็นกฎหมายการเงินหรือไม่ในกรณีพรบปรองดองที่มีการเสนอก่อนหน้านี้เข้ามาปีที่แล้ว แต่พระบัญญัติฉบับนี้ที่เป็นพระบัญญัตินิรโทษกรรมไม่เคยได้รับการวินิจฉัยจากคณะกรรมาธิการสามสิบห้าคณะว่าเป็นกฎหมายการเงินหรือไม่ ท่านประธานที่เคารพครับ ใน ข้อที่ท่านอาจารย์พีรพันธ์ได้พูดเนี่ยจริงครับ เวลาจะสงสัยว่าเป็นกฎหมายการเงินต้องตั้งงบประมาณหรือไม่เป็นอำนาจของประธานสภาครับ สงสัยก็ส่งเรื่องไปที่ประธานกรรมาธิการสามสิบห้าคณะ เพื่อวินิจฉัยว่าใช่หรือไม่ใช่ ประเด็นคือประธานไม่สงสัยและไม่เคยส่ง และประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ท่านประธานถูกดำเนินการยื่นต่อปปชในขณะนี้ และนี่เป็นสัญลักษณ์ของเสียงข้างมากลากไปว่ามันไม่ใช่กฎหมายการเงิน ทั้งทั้งที่ทั้งตัวและวิญญาณของมันเป็นกฎหมายการเงิน มันเป็นและผมกล่าวหาว่ามันเป็นครับ เป็นหรือไม่ดูข้อบังคับดูใน มาตราที่เกี่ยวข้องเลยไหมครับ เพราะวันนี้เป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจครับขออนุญาตขึ้นสไลด์ร่างพรบนิรโทษกรรมในมาตราสามและ
เดี๋ยวนะครับท่านอธิวิทย์มีผู้ประท้วงแล้วเชิญนะท่านขจิต
ท่านประธานที่เคารพ ผมขจิตชัยนิคม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยจังหวัดอุดรธานี ขอประท้วงท่านประธาน ตามข้อแปด ประธานต้องดำเนินการประชุมให้เกิดความเรียบร้อยและยึดถือ กฎหมายข้อบังคับ กรณีพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมเนี่ย ถ้าอภิปรายผิดจากความเป็นจริง ประธานไม่สามารถบอกได้ว่า ประธานจะใช้หลักสากลสามัญทั่วไปบอกประธานไม่รู้ไม่ได้ เพราะมันผ่านกระบวนการของสภานี้ไปหมด ไม่มีใครสงสัย ขั้นสมาชิกจะยืนยันว่าสงสัยให้ตีความก็ไม่มีใครสงสัย มันเป็นการเงินไม่ได้มันผ่านสภาแล้ว ครับ ประธานปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่รู้เพราะมันผ่านสภานี้ครับ
เชิญท่านอธิวิทย์ต่อ
ท่านประธานสภาที่เคารพครับอรรถวิชช์ สุวรรณภักดีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครประชาธิปัตย์ หัวใจหลักของเรื่องคือมันเป็นกฎหมายการเงิน ซึ่งนายกรัฐมนตรีต้องรับรอง ท่านนายกพยายามหลีกเลี่ยงมาโดยตลอดและนี่คือหัวใจในการอภิปรายวันนี้ ท่านหลีกเลี่ยงเพราะอะไรครับ เพราะถ้าท่านเซ็นไปเมื่อไหร่ขัดทันทีกับมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสองผลประโยชน์ขัดกันเพราะท่านต้องได้รับเงินคืนเก้าร้อยยี่ เก้าร้อยแปดสิบสองล้านบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์สาขาพหลโยธิน ผมถึงบอกว่าที่ตะแบงกันไปว่าไม่ใช่กฎหมายการเงินเนี่ย เพราะรัฐธรรมนูญเขากำหนด ว่าจะเป็นหรือไม่เป็นเป็นดุลพินิจของประธานที่จะสงสัย ก็ประธานสภาเลือกที่จะไม่สงสัยเรื่องก็ไม่ส่งไปที่ประธานกรรมาธิการสามสิบห้าคณะ กับผมเป็นหนึ่งในประธานก็ไม่ได้รับการวินิจฉัยไม่เคยวินิจฉัยครับ ผมขอไปต่อครับ อย่าขัดขวางนะครับเพราะวันนั้นเนี่ยการอภิปรายในมาตราสามในพรบนิรโทษกรรม ดึกมากครับที่คนเขาบอกว่าลักหลับลักหลับไงครับผมจะเอาขึ้นหน้าจอให้ดูไงว่าที่บอกว่าไม่ใช่กฎหมายการเงินเป็นหรือไม่เป็นพี่น้องประชาชนวันนี้ตัดสิน ขอสไลด์มาตราสามครับ แก้ยุกยิกยุกยิกครับมาตราสามเนี่ยไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกว่าเป็นกฎหมายการเงินหรือไม่ มาตราสามนั้นหัวใจว่าด้วยเรื่องการคดีอาญาล้วนๆพวกเราในสภารู้ดีแต่คนทางบ้านไม่รู้ครับ ตัวหนังสือที่ขีดเส้นใต้คือตัวที่เขาเพิ่มเติมเข้ามาครับ กรรมาธิการเพิ่ม ตัวที่มีการขีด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 ออกไปเนี่ยคือตัวที่กรรมาธิการเขาตัดร่างต้นฉบับออก สาระสำ
ท่านจะวิทย์ประท้วงอีกแล้วท่านพิเชษประท้วงเรื่องอะไรฮะ
ท่านประธานที่เคารพผมพิเชษฐ์ เชื้อเมืองพาน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย ผมประท้วงท่านผู้อภิปรายตามข้อบังคับที่ข้อที่หกสิบเอ็ด ท่านประธานครับผมเป็นกรรมาธิการนิรโทษกรรมด้วยเหมือนกัน มันไม่ได้ก้าวล่วงไปจนถึงเงิน สี่หมื่นห้าพัน ล้านอะไรไม่ไม่มีไม่เกี่ยว พรรคประชาธิปัตย์ฟังนะฮะนายนายบุญยอดเป็นคนขอปีสี่เจ็ดนายถาวรเสนเนียมขอปีห้าหกก็เป็นที่มาของเหมาเข่งสี่เจ็ดถึงห้าหกเราเจตนาดีอย่างอื่นไม่มีเลยเอามาใส่ร้ายเป็นพุ้งเป็นแควอย่างนี้เสียหาย ท่านประธานวินิจฉัยครับ โกหกครับ
คืออย่างนี้ ผมจะไป ประธานจะไปคนอื่นอภิปรายบอกคนนั้นโกหกมันไม่ได้ท่านพิเชษ ทีนี้ ฝ่ายที่ถูกอภิปรายเนี่ย เขาถูกกล่าวหาเขาจะตอบเองใช่ไหมประธานไม่ได้ที่ไปโต้ตอบไปเถียงใครนะ นะครับไม่ได้ประธานไปเถียงงั้นไม่ได้ว่าเขานั่นพูดโกหกคนนี้ไม่โกหกเนี่ย สภาแห่งนี้กำลังอภิปราย ไม่ไว้วางใจท่านนายก ฝ่ายค้านมีหน้าที่กล่าวหาท่านพิเชษ เดี๋ยวถ้าพาดพิงนายกจะให้ตอบ เดี๋ยวนี้เมื่อกี้กรรมาธิการเขาก็ขอใช้สิทธิ์พาดพิงท่านจะขอใช้สิทธิ์ก็ให้พูดแต่ท่านจะไม่ให้ประธานไม่บอกการโกหกก็นี่ไม่ให้พูดไม่ได้ครับ เพราะที่ท่านไปว่าเขาโกหกท่านก็ต้องถอนละ
ท่านประธานที่เคารพเขาอ้างการประชุมกรรมาธิการ ผมอยู่ในสถานการณ์นั้นทุกวัน ทุกครั้งผมอยู่ และแล้วจะปล่อยให้โกหกได้ยังไงมันเรื่องไม่จริง
ท่านพิเชษ เขาไม่ได้ อภิปรายท่านนะฮะ คือใครจะโกหกหรือไม่นะประธานไม่ทราบหรอก ฮะเดี๋ยวจะให้คนตอบฝ่ายที่จะตอบให้เขาตอบเพราะฉะนั้นคนจะไป เขามีหน้าที่กล่าวหาจะกล่าวหา ฝ่ายรัฐบาลดีมันก็ยังไม่เคยมีท่านพิเชษนั่งลงฮะท่านต้องท่านต้องถอนเรื่องนี้แล้วจะได้จบได้เดินหน้าต่อ ถอนนะครับ ท่านท่านพิเชษถอนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวครับให้ผมวินิจฉัยทีละทีละท่านครับ นั่งลงก่อนดิเดี๋ยวให้ผมเสร็จรายนี้ก่อนแล้วก็จะข้ามมาท่านพิเชษถอนครับจะได้ไปต่อ
ท่านประธานที่เคารพ เลขาเขาจะชี้แจงก็ไม่
ท่านพิเชษเอาประเด็นนี้ผมวินิจฉัยท่านก่อนนะเดี๋ยวจะให้ท่านใช้สิทธิพาดพิงท่านจะไม่ต้องขึ้นมาประเด็นนี้อีกแล้วท่านถอนครับ
ท่านประธาน ผมอยู่กับความจริง
ท่านพิเชษถอนด้วยครับ ท่านพิเชษต้องถอนนะ ประธานวินิจฉัยต้องฟังนะ
ผมอยู่กับความจริง
ท่านผมไม่ให้พูดละนั่งลงฮะ ท่านพิเชษต้องนั่ง นั่งฮะท่านออกไปฮะนอกออกห้องไป ไม่ต้องท่านออกห้องไปฮะผมไม่อนุญาตท่านพูดละ คือท่านอย่างนี้กับประธานไม่ได้ ท่านจะออกไม่ออก เจ้าหน้าที่เอาพิเชษออกจากห้อง ก็ไปประธานวินิจฉัยไม่ได้ท่านจะไปไม่ฟังท่านก็ต้องออกท่านต้องออกห้อง เชิญครับ เดี๋ยวหลังประชุมครับ เดี๋ยวรอหลังมาประชุมท่านพิเชษได้ ท่านอื่นไม่ต้องท่านอธิวิทย์เชิญครับท่านนายกพิสิทธิ์ใช้สิทธิพาดพิงเชิญ
ท่านประธานที่เคารพครับเพื่อความเรียบร้อยนะครับขอให้คุณอรรถวิทย์อภิปรายแต่ผมจะขอใช้สิทธิ์พาดพิงในส่วนที่เกี่ยวข้องกับกรรมาธิการของพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็ที่ท่านนายกพาดพิงผมเมื่อสักครู่ครับ
เชิญท่านอรรถวิทย์ครับ
ท่านประธานที่เคารพครับกับผมอรรถวิทย์ สุวรรณภักดีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครประชาธิปัตย์ คือส่วนที่ผมจะต้องพูดแล้วเนี่ยมันจะเป็นหัวใจของเรื่องว่ากฎหมายฉบับนี้โดยวิญญาณโดยสปิริตของมันมันเป็นกฎหมายการเงิน ท่านนายกยิ่งลักษณ์พยายามเลี่ยงหลีกเลี่ยงมาโดยตลอด เพราะถ้าท่านนายกยิ่งลักษณ์ไปลงนามเมื่อไหร่ว่าเป็นกฎหมายการเงินและอนุมัติเนี่ย ท่านจะได้รับผลประโยชน์ตอบแทน เก้าร้อยแปดสิบสอง ล้านบวกดอกเบี้ย คราวนี้ประเด็นคือว่ามันเป็นหรือไม่เป็นเนี่ยพี่น้องประชาชนต้องตัดสินใจช่วยกรุณาขึ้นมาตราสามครับ มาตราสามเนี่ยนะครับ
เชิญท่านประท้วงครับเชิญนะ
ประธานที่เคารพผมประวีณแท้จึงครับ เพื่อไทยศรีสะเกษเขตแปดผมประท้วงท่านประธานภายใต้ข้อบังคับข้อที่แปด การอำนวยการการประชุม เป็นเรื่องที่ประธานจะต้องอำนวยการการประชุมให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ท่านปล่อยให้ผู้อภิปรายขัดข้อบังคับภายใต้ข้อบังคับข้อที่หกสิบเอ็ด ท่านพูดมากี่รอบ ที่บอกว่านายกยิ่งลักษณ์จะได้เงินกี่พันกี่พันล้านเนี่ย และท่านบอกเบอร์ท่านบอกว่า ธนาคารไทยพาณิชย์ด้วยตอนนี้ได้แล้วยัง ทำไมพูดวกวนซ้ำซาก ผมขอประท้วงท่านประธาน ได้กรุณาอำนวยการการประชุมให้เป็นไปตามข้อบังคับและอำนาจหน้าที่ของท่านครับ
เอาละครับ เชิญฉายสไลด์ต่อครับ ไม่เอาท่านนี้นะพอแล้วครับขอให้ดำเนินการต่อไม่เอาแล้วครับผมพยายามควบคุมนะครับ คืออย่างนี้วันนี้ก็ผ่านมาด้วยดีมาโดยตลอดครับการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยฝ่ายค้านมีหน้าที่กล่าวหานะครับเขาไม่กล่าวชมเขากล่าวหาก็ให้เขากล่าวหาเดี๋ยวมีคนตอบครับ เชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพครับอรรถวิชช์ สุวรรณภักดีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครประชาธิปัตย์สาระสำคัญว่าพรบนิรโทษกรรมเป็นกฎหมายการเงินหรือไม่เป็นสาระสำคัญของการอภิปรายของกระผมครับ เนื่องจากว่าถ้าเป็นท่านนายกยิ่งลักษณ์เซ็นเมื่อไหร่หลุดจากตำแหน่งทันทีท่านถึงไม่เซ็นเพราะท่านได้เงินคืนเก้าร้อยแปดสิบสองล้าน ประเด็นก็อยู่ที่ว่าต้องมาชี้ให้เห็นครับกับพี่น้องประชาชนว่ามันเป็นกฎหมายการเงินจริงๆที่ทุกวันนี้มันไม่เป็นเพราะการตัดสินใจว่าจะสงสัยเป็นหรือไม่เป็นเป็นเรื่องของประธานสภา เมื่อประธานสภาไม่สงสัยมันไม่มีทางเป็นได้เลยครับ นี่คือเหตุที่เราบอกว่าทำไมมันถึงเกิดการชุลมุนในเมืองขณะนี้ขึ้นมาตราสามครับ มาตราสามเป็นเรื่องกฎหมายอาญา พี่น้องอาจจะงงครับเพราะว่า ไม่ทราบขั้นตอนการพิจารณากฎหมายในสภา ตัวที่ไม่ได้มีการขีดเส้นใต้คือร่างเดิม ที่มีการขีดค่าออกคือกรรมาธิการเขาขีดออกมีการแก้ไขขีดเส้นใต้แปลว่าเติมเข้ามาใหม่ ของเดิมร่างฉบับนี้เนี่ยจำกัดเอาไว้แต่เพียงการชุมนุมทางการเมืองที่จะนิรโทษกรรมเท่านั้น ท่านจะเห็นในบรรทัดที่สองครับเขาคงคำว่าการชุมนุมทางการเมืองหรือการแสดงออกทางการเมือง ก็จบอยู่เรื่องแค่เรื่องของพี่น้องประชาชน แต่ว่าในกลางเดือนตุลาคมครับมีการเสนอของท่านกรรมาธิการท่านหนึ่งเติมข้อความที่ขีดเส้นใต้ที่อยู่ในประมาณบรรทัดที่เจ็ดบรรทัดที่แปด พี่น้องดูให้ดีครับ หรือถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้กระทำผิดโดยคณะบุคคลหรือองค์กรที่จะตั้งขึ้น ภายหลังรัฐประหารเมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่ขีดเส้นใต้ก็คือข้อความที่บอกว่าถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้กระทำความผิดโดยคณะบุคคลหรือองค์กรที่จะตั้งขึ้นภายหลังรัฐประหาร นี่คือสิ่งที่ถูกเติมขึ้น ใครล่ะครับ ก็คือกระบวนการทั้งหลายที่มีคตส คตสคือใครล่ะครับพูดแบบแฟร์ๆเลยครับคตสก็แต่งตั้งโดยคณะปฏิวัตินี่แหละครับ เพราะขณะนั้นปปช ก็สอบไม่ได้ก็มีการตั้งคตสเข้าไปคตสก็สอบส่งอัยการส่งฟ้องไปศาลก็ตัดสินและผมก็บอกท่านประธานว่าศาลที่ตัดสินเป็นศาลยุติธรรมปกติคือศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองไม่ใช่ศาลที่เป็นผลพวงของการปฏิวัติ ท่านประธานครับจะเห็นชัดว่า ทั้งผู้ชุมนุมของเดิมและคดีเกี่ยวข้องกับคตสนั้นเข้ามามีส่วนร่วมในการนิรโทษกรรมคราวนี้ไม่ต้องฉายหน้าผมครับไปที่มาตราสาม บรรทัดที่สิบสองครับก่อนจะเข้าวรรคสุดท้าย หากการกระทำนั้นผิดต่อกฎหมายก็ให้ผู้กระทำพ้นจากความผิดและความรับผิดโดยสิ้นเชิง พ้นจากความผิดและความรับผิดโดยสิ้นเชิงหมายความว่า จะชุมนุม ก็ไม่ผิดแล้วย้อนกลับมาทำอะไรก็ไม่ได้แล้วจะถูกกล่าวหาเป็นผู้กระทำความผิดศาลตัดสินแล้ว ก็อย่าย้อนกลับมาไม่ได้อีกแล้ว